สวัสดีและก็สบายดียามเช้าๆ พี่น้องหมดทุกคนเลยเด้อ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามและรับชมช่องแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเอาผักคะพี่น้องเอ้ย เอาผักคะก็บ่ได้เอาผักคะอย่างเดียวเด้อพี่น้อง คิดว่าจะมาหาหน่อไม้นำนะ เพราะว่าแม่คอยเฮอมันมาหาหน่อไม้กับเอาผักคะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเพิ่นอยากไปค้ำบุญบ้านนายอนพี่น้อง มื้ออื่นนี่เอาบุญบ้านนายอนนะ เพิ่นก็เลยเฮอหาอันหน่อไม้เมือหม้อเฮอเพิ่น แม่ตาน้อยก็ได้มาหา มาก็บ่ได้มาผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวคำผู้ผาตาน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็จักจิได้หรือบ่ก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตะเว็นตอนนี้ก็มันเริ่มสายแล้วเนาะ ไปหาหน่อไม้ก็กันถ้าหาเช้าๆนะได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นน้ำเหมาะมันตกนะ มันสายแล้วก็น้ำเหมาะมันก็ย่าตกแล้วบัดนี้ มันก็บ่เห็นได้หน่อไม้นะ ก็บ่เอาหลายใจห้างพี่น้องเอ้ย ไปๆ พี่น้องไป ไปหาหน่อไม้นำแม่ตาน้อยไป ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณพี่น้องคนไทย ขอบใจพี่น้องฝั่งลาวก่อนเนาะ มาเด้อ ถ้าผู้เลิงว่างเด้อ มาหาหน่อไม้นำแม่ตาน้อยเด้อ หน้ามาหาหน้าแม่ตาน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำ เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อไป ไปๆ พี่น้องไป ไปหาหน่อไม้นำแม่ตาน้อยไป ผู้พากับป้าตาน้อยเป็นพี่น้องก็ได้มานำ สบายดีป้าลุงยังล่ะ
สบายดีป้าลุง
เดี๋ยวมาพี่ เดี๋ยวจะแม่พี่ สบายดีป้าลุง
ป้าลุง
สบายดีนะแม่บักลานะ
สบายดีป้าลุง
เออ นบงามๆ ไหม เอ็ดคืออายนะ
สบายดีป้าลุง ดีป้าลุง
เอ้ย สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ยังบ่ทันได้สบายดีเป็นปะเลยพี่น้องเอ้ย ว่าตาน้อยเพิ่นกะ แม่ตาน้อยก็ได้ย่างมาฮอดอันป่าผักคะพี่น้องเอ้ย ป้าโต เดี๋ยวแม่ตาน้อยสิได้เอาก่อน อันงามอยู่ก็มีพี่น้องเอ้ย ผักคะกะเลิกเอา เอาเลย สูงแก่แล้วก็ปะพี่น้องเอ้ย หาเอาอันมันกำลังออกงามๆ นี่นะ เออ จุกแกงมาโหดได้ แม่นเอาดูล่ะ บ่าวตาน้อยเพิ่นเอาไม้ค้อนแกงเอามาโหดพี่น้องเอ้ย อ่ะก็โอ้ย ไปแล้ว บ่อย่าว่าเอาพื้นเอาผักคะนะ เอาละเจ็บเลยพี่น้อง ยอดบ่โจ้พี่น้องเอ้ย ผักคะก็ได้ ยอดน้อย ยอดเน็กอันนี้นะ นะฮะ มีหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่โจ้ หาเลือกเอา หาเลือกเอาอ่อนๆ เอ้ย อย่า ก็เจ็บเลย เออ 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 นี่ บ่าวตาน้อยเพิ่นก็ได้ปิดผักคะพี่น้องเอ้ยนะ ปิดทิ่มมาละยอดอ่อนมันนะ เออ แต่เบอร์แก่มันนี่นะ หาอ่อนๆ นะว่าล่ะ เออ พี่อ่อนๆ อยู่พี่ นี่ หาอ่อนๆ
เอาเลย
เพิ่นก็ปิดผักคะทั้งหมดนะพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว <laughs> นี่พี่น้อง ตอนเอาแม่ตาน้อยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก ไปเชื่อกระหยังก่อน บ่าวตาน้อยก็นั่งเฝ้ากระหยังนะ นี่พี่น้อง มองนี่งามอันนี้นะ มันหากำลังโป่งอยู่นี่นะ ก้อย โอ้ย หนามแข็งดิ ก้อย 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 โอ้ย เจ็บ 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 เออ ก็เอาแล้วเนาะ บ้าเลยเนาะ แล้วพี่น้อง โอ้ย เจ็บดิ ไม่ได้ตัดอ่ะพี่น้อง ปิดเอารถมาชอมเอาแต่หื้น ก็เอาละบางหำกะ บ่าวภูผากับตาน้อยมันก็เอิ้นออกปะคะตาน้อยพี่น้อง ตอนนี้แม่ตาน้อยห้าวฮอดในอันชูนนั่นแหละพี่น้อง อย่าแล้วอยู่เนาะ กระตุกน้ำกับบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายันบ่าวตาน้อยกับภูผาเป็นนี่พี่น้อง ตอนเอาค่อยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ คนละบ่นะ โอ้ย หนาวเจ็บ เจ็บแท้เจ็บว่าพูดอะ
กินแล้วตาน้อย ฮะ
ตัวพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยเอามากินนะ ยอดงามๆ ทั้งหมดอันนี้เถอะ อยู่แถวอันเนาะ ยอดน้อยๆ ทั้งหมด เจ็บแท้เจ็บว่าพี่น้องเอ้ย หนามมัน หนามแข็งละ เออ บ่คำเป็นตัดพี่น้องเอ้ย น่าเอาเห็นนะ ยอดใหญ่นะ แม่ตาน้อยก็ได้ปิดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย มันแตะงาแตะง่อยเอานี่ ปิดก็ง่ายคันแบบนี้นะ มันก็เจ็บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจ็บ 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 สองพี่น้องนี่รักกินเพื่อนนะ พอได้เห็นกล้วยชุกข้าคือพี่น้องเอ้ยมาได้นั่งกินอยู่นี่ป่าโกยนี่สองพี่น้องนะ นะ ทำลี่งโลด บอกคำพินตันเอาพี่น้อง ตัวหลายที่มองนี่นะ แต่ว่ามันยาวมากนะ ตัวกินปลาคะแห้งขนาดโลดพี่น้องเอ้ยบ่คำแกไอก็ยังมาทันดีแก่มาแล้วปลาคะกับพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินง่ายแล้วบัดนี้เพิ่นต้องห้ามอีพวกเราพี่น้องเอ้ยยายกินอีปลาคะนะ เพราะว่ามันแก่มาแล้วอันเพิ่นต้องห้ามพูดมันยังโป่งอีก โอ้ยสองพี่น้องนะก็ขึ้นโกโก้ย ก็ ไก่โตนี่แล้วตะเนาะพุ่นค่ะ ไก่อามาใหม่ตะหื่นนั่น แม่ตาน้อยก็ได้อ้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยตาปะคะนะนี่แม่ตาน้อยก็จะได้ห่ออัน ห่อปะคะนี่ชื่อบุตองโกยไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่ามันเหี่ยวนะ เอาห่อที่ตองโกยไว้เพราะว่าแม่ตาน้อยจะไปหาหน่อไม้อีกนะ โอ้ยชอบมือนะเหี่ยวเมื่อไรพี่น้องเอ้ยปะคะคอยนะ ห่อไว้ก่อนเพราะว่าอย่ามันเหี่ยวเนาะ ห่อไว้มันจังบ่เหี่ยว
แม่
เออ ก็ ปังเห็นชื่อแล้วบัดนี้ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ราคาก็ได้หลายเติบ ถ้ามันบ่แก่เมื่อเจอ แต่ละได้หลายพี่น้องเอ้ยแก่มาละ อย่าได้กินมาแล้วบัดนี้ฝนตกอีบานาพวก ห่อแล้วก็เชื่อก็ยังเลย แม่ตาน้อยกับบ่คำผู้พาตาน้อยก็ได้พาเดี๋ยวยางไปหาหน่อไม้นะพี่น้องเอ้ย จะคิดได้หรือบ่หน่อไม้กะเพราะว่าตะเว้นก็ช่วยแห้งอหลีตอนนี้นะ ยันประมาณ7ยัน8 โมง9 โมงนะพี่น้องเอ้ยตะเว้นนะ อายอ่องพี่น้องเอ้ยว่าตาน้อยกะ ยางไม่ทันหมู่เทิงอายอ่องอะไรพะนี้อ่ะ อ่องก็เคยจะชะโลแล้วเนี่ย <laughs> ชะโลเลยดิตัวพี่น้องงามอีหน่อไม้โดนกระตัวอยู่ คือบ่ครับ สองอันพี่น้องเอ้ยคำเป็นสามแต่ว่าอันนี้น้อยอันนี้นะ
พี่ตรงนี้พี่
อันนี้น้อย
พี่ตรงนี้ไม่ได้ไหมเนาะ พี่
มันเอาน้ำหันคือแม่นเอาน้ำแม่น
อู้เป็นอยู่ไหมเอ้ย
นี่บ่
อู้ นักเต็กไหมเอ้ย ตรงโลกเดียว
มันเต็กลงเลยก็ เนาะนะฮั่นเนาะนะแม่นั่นน่ะ คันละอ้อวิดขี้ดินพี่น้องเอ้ย ดอนกระตอนนะ ไหมนะ มันเป็นหินแตะนะ เป็นหินแตะกระโดดอยู่ ทำที่ไงขึ้นมาจะเห็นอยู่ไหม
มีไงกระเบนใช่
อ่ะ ไงกระเบน โอ้ย งามอันนี้เนาะ
โอ้ ดู
เฮ้ย ดอนกระต้อยอยู่พี่น้องเอ้ย งามอีหลี เนี่ยพี่น้อง ตอนเอาแม่ตาน้อยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนี่ย ตาตูดกับอันโดงใหญ่มันพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ใหญ่ไปเลย แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นะ นะ สองอันนะพี่น้องเอ้ย เอาก็ นะ อันนี้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย มีแต่อันง่ายๆ พี่น้อง แต่งามๆ เออ สองพี่น้องนั่นก็เอ็ดขึ้นหางบั้งไฟพี่น้องเอ้ยนะ นะ น้องอยู่หลังอ้ายสิก่อน ตาน้อยไปก็เห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เป็นหักเอานะฮะ แหนงมันพี่น้อง ได้แล้ว บ่าวคำไปก็ได้เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคอยเฮาคือบ่ได้นะ มีแต่หนามทั้งหมด ก็เลยอยู่แต่นอกพี่ ป่าหน่อไม้ผม <laughs> เว้าไปละ ก่อนหน่อไม้พระบ้านหกเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หนามทั้งหมด หนามแหลมๆ ทั้งหมด คำเป็นจับ โกมันก็เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย เขาชับจนมันจะบินไปละโกมันก็ได้
หมุนมาถึงสีมครับ
หมุนมาแล้วค่ะหมอ สองอันเฮงเดียวพี่น้องเอ้ย อยู่เฉยๆ นะ เอาเนาะ เป็นตะแคงอันนี้พี่น้องเอ้ย ว้าว ยังบ่หาดอยู่ หาดแล้วพี่น้อง หาดแล้ว หาดแล้ว นี่ นี่พี่น้อง ถุงมันใหญ่หนึ่ง เขาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย มีเนาะ อันเขาบ่เห็นกันเนาะ เบิ่งในกว่ากอมันน่ะเป็นตาย้านนะพี่น้อง เขาขุดนะ ขุดคักขุดแหน่ มาเบิ่งบ่คำเป็นขุดหน่อไม้พี่น้อง มาตัวขุดคักขุดแหน่แท้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ
อืม
ขุดจนมันได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ก็บ่ยากอีก อันเยอะตัวเลยพี่น้อง นี่นะ งามไหม แต่น้อยก็เห็นได้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะนั่น หน่อไม้ไผ่พี่น้องเอ้ยอันนี้นะ ออกหกอะไรนะหักเอาก็หักได้อยู่เนี่ย โอ้ย หน่อไม้ไผ่แห่งลาบหนามหลาย โอ้ยเอ้ยจะได้พี่น้องเอ้ย หักบางอย่างนะลูก บอกคำคุดกับปูแดงเฮ้ยบ้าตาน้อยพี่น้องเอ้ยนี่นะตัวน้อยๆกับปูแดงกะ มาลำมาลำอยู่จะได้กับปูแดงนะ พาเดียวพาพอคุดกับปูแดงพี่น้องเอ้ย บ้าตาน้อยเพ่นยังมาจี้จำเข้าพี่น้อง ให้เยอะพอคุดด้วยนั้น
เยอะได้เราก็จะได้ มือตาเยอะได้ตัวโลตัวละ
ผู้พาก็จะได้ ผู้พาก็จะได้ตาน้อยก็จะได้อันนี้เป็นไม้บ่งพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยหักเอากินนี่ ไปเลยพี่น้องเอ้ยกับปูแดงนะตัวพระคำเป็นคุดนะ ตัวบางใหญ่นึงตัวแม่พี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยได้มาหอดก้งมาแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเอามาแห้งก่อน เอาเมื่อกินกับอัน ชุบหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คันมันละได้กินกะ บ่ได้กินแล้วก็ย่าเซ่แม่ค่อยเอาลงวัดหมดกะ นี่พี่น้องนี่พี่น้องแม่ตาน้อยก็ได้ออกมาละตาอัน ป้ามาแห้งนะ เชื่อก็ยังก็ น้อยๆเดียวนึงพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายมาแห้งก็แดดฮ้อนไปนี่ไม่ได้เอาหลายแม่ตาน้อยก็บ่ค้ำผู้พาตาน้อยก็ได้ผ้าเดียวยาแล้วพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้บ่รู้ว่าเอาปะคะนะวันนี้ก็สิได้ผ้าเดียวมือก่อนเพราะว่าแดดฮ้อนอีกพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ เอาบัตรตาน้อยมานำซ้ำใครแดดแต่ขี่รถไถมาพี่น้องเอ้ย ก่อนสิมือกับพี่น้องเยี่ยมเบิ่งกระยังก่อนเนาะว่ามันจะได้พี่ไหนกระยังค่อยนะมาเยี่ยมเบิ่งกระยังของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ปลาคะแม่ตาน้อยกัน เพราะว่าไม่ได้เอาไปนั่มพี่น้องปลาเอาแต่เทงพี่ หน่อไม้ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย หน่อไม้แม่ตาน้อยกัน ไปเบิ่งคักๆกับเมื่อลุ้นกันเฮินพระพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยก็ได้ผ้าได้มือแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวรถกับร้อนกระแทกอะไรนะ ยางมาผัดเนี่ยบาตาน้อยพี่น้องเอ้ยขี่รถเลยก็เลยขี่รถไถมานะ กลับมาพบเดียวก็แม่ตาน้อยอยู่เฮินพระพี่น้องเอ้ย แดดก็ฮ้อนเลยตอนนี้นะ เป็นให้ยิบๆแล้วพี่น้องแดดนะ ฮ้อนแท้ฮ้อนว้านี่ แม่ตาน้อยก็ได้มาเฮินเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้ไปหาให้อยู่ให้กินก่อน
ช่วยนะช่วยฮุกนาฮุกฮุกเราแขนขาเนี่ย เย็นแล้วบ่
มีทั้งฟ้ามีทั้งมีพี่น้องเอ้ย
ห้านี่เด้
หน่อไม้ของแม่ตาน้อยก็ได้ทอเอามาตักกระยังแล้วเรียบร้อยก็ได้บักลายพี่น้องเอ้ยเต็มกระโตก มีแต่โดงทั้งหมดโลด แต่ว่าค่อยบ่ได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ยอันหน่อไม้นะ เพื่อแม่ค่อยอันเป็นเอ็ดหม้อไปค้ำบุญบ้านอันนายอนะค่อยกะที่ได้แกงกินปลาค่อยกับพี่น้องเอ้ยค่อยกะที่ได้แกงปลาคะนั่นละกินนะ เดี๋ยวค่อยกะที่ได้ตัดตีนมันก็ ตัดตีนปลาคะก่อนพี่น้องเอ้ย ปลาคะก็เริ่มขะแยะละ ผลยาตกห้ำมันละ เอ้ยงาม โอ้ย หนามก็แล้ว ไป ไปนำน้องไป เอาน้องไปแม่ ผักคะของแม่ตาน้อยก็ได้ตัดตีนแล้วก็ซ่อมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยก็จะได้ล้างน้ำแกงก็วันนี้นะ เฮ้ย ฉันละหอดสงกรานต์ใช่พี่น้องเอ้ย เขาก็ดิ้นสงกรานต์ละ เสียงตู้บึ้มๆ อยู่ น้ำมะลินะเนาะ เจ็บพี่น้องเอ้ย น้ำผักคะ เออ กล้องก็อย่าสิล่ะ แม่ตาน้อยก็สิได้ล้างน้ำแกงนะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ แต่ก็ว่าจะเอาไปอันค้ำบุญนะพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้ก็ได้หลายแล้วก็เลยย่าเนาะ เพราะหน่อไม้นั่นก็พอแล้ว นี่มาคิดแม่ตาน้อยชื่อเช้านะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็สิได้ตำแจ่วแกงผักคะก่อนพี่น้อง ตลอดปีใหม่ก็หมุนทาแล้วพี่น้องเอ้ย เอากินเบนะ เสียงตู้ตึมบึ้มอยู่
กูกินน้ำ กินน้ำไหม
มาคิดค่อยกันแหละนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ปรุงเครื่องแกงผักคะก่อนพี่น้องเอ้ย ว้าว มาคิดเจ้ากับเพชรกับจักพี่น้อง มาคิดดิบจัง ผักคะของแม่ตาน้อยกะได้ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยกะสิได้ค้างหม้อก่อนบัดนี้ ไฟลุกแล้ว ค้างหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหม้อแกงผักคะของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย เอาพดหรือยัง กำลังเริ่มพดพี่น้องเอ้ย กลิ่นแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ชุยๆ ออกมาโลด ไอทันทีพี่น้องเอ้ย กินผักคะนี่ก็ตื่นไปได้นะ มาเบิ่งหม้อแกงผักคะของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย ป๊าด สุกอะไรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยก็สิได้ปรุงหม้อหากินข้าวก่อนมื้อนี้นะ แกงผักคะนะ ช่ำนี้แล้วพอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเปื่อยกับมันจะบ่แซ่บอะนะ โอ้ย ฮ้อนอันนี้หม้อก็ แกงผักคะข้อยก็ได้ปรุงมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ตักแกงหากินข้าวก่อนมื้อนี้นะ ตักแกงหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมันไปชูดก่อน
เมื่อเวลานี่นะ ไปบอกคนน้ำเดือดร้อน ความเร็ว เมื่อเนาะ เอาบุญความรอด ของรอดเนี่ยบุญน่ะ
น่ะพี่น้อง แนวอยู่แนวกินของแม่ตาน้อยมื้อนี้นะ มีก้อยปลาแล้วก็แกงผักคะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก้อยปลาเขาอันแบ่งมาเฮอนะ ตอนเขาผูกแหนเนาะก็เปิดตู้กินเบละพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมากินข้าวงายแม่ตาน้อยมา แซ่บแน่นอนมื้อนี้นะ เพราะว่าอยากกินข้าวแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมากินข้าวมา โจ้ก็อิ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่แม่ตาน้อยกินผู้เดียว ก็หอมมะขามแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย มันหอมๆ
เลือกเลย
มาห้าม แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยากแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละ คลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันที่เฮ็ดคลิปต่อไป แม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ